สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตุ๊ก
สวัสดีค่ะคุณโยเย
ค่ะ
คลิปนี้จะมาแฉกลโกงมิจฉาชีพ หลอกลวงนักลงทุนบนโซเชียลมีเดียที่มากับ Facebook ไลน์ โอ เอ หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ปลอมกันค่ะ โดย step การหลอกลวงจะมีดังนี้นะคะ step ที่หนึ่ง มิจฉาชีพจะสร้าง Facebook ปลอมขึ้นมา เพื่อแอบอ้างเป็นเพจ Facebook Asia Plus หรือบางกลุ่มก็จะมีปลอมเป็นเพจการเงิน เพจขายของ เพจหางานเสริม หรือเพจให้แจ้งความออนไลน์ค่ะ เหล่านี้ล้วนเป็นเพจปลอมทั้งหมดนะคะ จากนั้นเพจมิจฉาชีพเหล่านี้ก็จะทำการยิง ad Facebook โดยนำภาพโลโก้ ชื่อรูปภาพพนักงานของบริษัท Asia Plus มาแอบอ้าง เพื่อหลอกให้นักลงทุนคลิกค่ะ step ที่สองนะคะ หลังจากคลิก ad Facebook แล้ว มิจฉาชีพก็จะหลอกให้เรา add ไลน์ Asia Plus ปลอม หรือกลุ่ม ไลน์ Open Chat ที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น ซึ่งพอ add ไปแล้ว มิจฉาชีพก็จะหลอกให้เรา add ไลน์ปลอม ที่แอบอ้างชื่อรูปที่เป็นพนักงานบริษัท Asia Plus อีกทีหนึ่งเพื่อทำการคุยกับเราโดยตรงค่ะ step ที่สาม step นี้มิจฉาชีพก็ได้ทำการหลอกลวงให้ลูกค้า โดยทำทีชวนลงทุนในตลาดหุ้น โดยการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัว หรือบัญชีม้า จากนั้นพอเราโอนเสร็จ มิจฉาชีพก็ได้ทำทีเป็นว่าเงินลงทุนของเรานั้นงอกเงยขึ้นมา ด้วยการให้เราล็อกอินเข้าไปดูยอดการลงทุนบนเว็บไซต์ปลอมที่มิจฉาชีพสร้างขึ้น step สุดท้าย step ที่สี่ จากนั้นก็จะทำการออกอุบายว่าระบบมีปัญหา ถ้าหากจะถอนเงินออกมาจากพอร์ตได้ ลูกค้าจำเป็นต้องโอนเงินมาให้ก่อนก้อนหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่จะพลาดโอนเงินให้มิจฉาชีพกันตรงจุดนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่กว่าจะรู้ตัวว่าถูกหลอก บางท่านก็สูญเสียเงินให้กับมิจฉาชีพไปหลายบาทแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการป้องกันกันต่อจากคุณโยเยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเช็คและป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกันนะคะ Facebook Page ของมิจฉาชีพนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อบ่อยๆ สามารถเช็คได้ในเพจ Transparency ได้เลยค่ะ Facebook Page ของมิจฉาชีพนั้นจะมีผู้ติดตามน้อย และจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลหรือคอนเทนต์ที่ไม่สม่ำเสมอ Facebook Page จริงของเราจะเป็น ยู อาร์ แอล facebook dot com slash asiaplusgroup ค่ะ ไลน์ โอ เอ ของมิจฉาชีพจะมีเพื่อนน้อยและจะไม่มีโล่สีน้ำเงินนะคะ เช็คให้ชัวร์ก่อนการโอนเงินให้บริษัท Asia Plus ทางเราไม่มีนโยบายในการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนบุคคลค่ะ จะเทรดหุ้นออนไลน์ ท่านจำเป็นต้องเปิดบัญชีกับบริษัท Asia Plus ก่อนเท่านั้นนะคะ จะเทรดหุ้นออนไลน์ ท่านจะสามารถเทรดได้ผ่านโปรแกรมชื่อ วี ฟิน เทรด Plus หรือสตรีมมิ่งเท่านั้นค่ะ ถ้าหากไม่มั่นใจว่าท่านกำลังจะถูกหลอกอยู่หรือไม่ สามารถติดต่อฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก แปด ศูนย์ หนึ่งพัน ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ สำหรับนักลงทุนที่สนใจเปิดบัญชีหลักทรัพย์ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Asia Plus หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้โยเยและคุณตุ๊กขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ